ยังอยู่ที่ลักเซมเบิร์กค่ะ <laughs> ไปลักเซมเบิร์กบ่อย เพื่อนขับรถ <laughs> เออ นี่ที่ไหนคะเนี่ย ที่อันต์แวร์เปินหรือเปล่าคะ จำไม่ได้ภาพนี้ <laughs> สาวกางเกงแดงค่ะ <laughs> แล้วก็นี่ ในป่า ทางลักเซมเบิร์กอะค่ะ แล้วเพื่อนคนนี้เขาไปจากเมืองไทย แต่บ้านเขาก็อยู่ที่บรัสเซลส์ เคยไปเที่ยวเอ่อ ที่ไหนนะ เคยไปเที่ยวเอ่อเบอร์ลินด้วยกันค่ะ ตอนพังกำแพงเบอร์ลินนะคะ แล้วเขาก็เจ็บขาเขา เขาก็เดินช้า พอเจอขี้เหล้าด้วยกันก็จะไปกับเขาซะละ <laughs> ยังอยู่ในป่าลักเซมเบิร์กค่ะ ไปลักเซมเบิร์กบ่อยชอบ ประเทศเล็กๆ คนเยอะค่ะ มีคนทุกเชื้อชาติ โมร็อกโก โมร็อกกัน โมร็อกโก Spanish อันนี้ที่ฮอลแลนด์ค่ะ คิดว่านะ เพื่อนคนนี้เขาเสียแล้วค่ะ สามสาวไปช้อปปิ้งมา นี่ก็ยังอยู่ในป่าที่ลักเซมเบิร์ก ตอนไปเที่ยวเบอร์ลินสนุกค่ะ ตอนที่เขาพังกำแพงเบอร์ลินนะคะ ยังห่อ อุ้ย ตอนวันแรกๆนี่ ตอนวันแรกๆนี่ เอาสิ่ว เอาค้อน ไปเจาะกำแพงกัน โอ้โห แข็งมากเลยค่ะ กำแพงเบอร์ลินน่ะแข็งที่สุดเลย แล้วก็ พออีกวันต่อมาก็ใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วค่ะ เอาเครื่องมาตัด <laughs> ขายเป็นชิ้นๆ เราก็เอาห่อกระดาษมา อย่าเอาอะไรห่อในกระดาษทิชชู่นะคะเพื่อนๆ เอาโยนทิ้งแถวบ้านเราเนี่ยค่ะ ดอนจืนนะคะ กำแพงเบอร์ลินอะอยู่ที่ดอนจืนนี่นะ <laughs> เอาห่อมาอยู่ในตู้แล้วก็ทำความสะอาด เอาทิ้งทิ้งอยู่ที่บ้านนะ บ้านหลังเล็กข้างนอกอะ <laughs> กำแพงเบอร์ลินมาอยู่ที่ดอนจืนนะ โอ้สนุกสนานเฮฮากัน <laughs> เราก็ปิดร้านไปเลยค่ะ นี่ที่ฮอลแลนด์ค่ะ ไปคริสต์มาสไปพักบ้านเพื่อน <laughs> รูปเยอะ <laughs> นี่ที่ไหนไม่รู้ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น ยามค่ำคืน